อีกหนึ่งการแก้ปัญหายาเสพติดนะครับไปกันที่ศูนย์พัฒนาพฤตินิสัย กรมควบคุมประพฤติปัตตานีครับตำบลบ่อทองอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานี พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมครับพร้อมด้วยผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและแก้ปัญหายาเสพติดแห่งชาติ ลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าโครงการ Drip Model ของแกนนำตำบลอาสาแก้ปัญหายาเสพติดชายแดนใต้ในการแก้ปัญหายาเสพติดในจังหวัดชายแดนภาคใต้ให้คลี่คลาย โดยมีหน่วยงานราชการและประชาชนพื้นที่ทั้ง 5 จังหวัดนะครับยะลา นราธิวาส ปัตตานี สงขลา และสตูลเข้าร่วมครับ
โครงการ Drip Model ของแกนนำตำบลอาสาแก้ปัญหายาเสพติดชายแดนใต้ได้เพิ่มมิติในการแก้ปัญหาให้มีโอกาสสำเร็จมากขึ้นโดยแต่งตั้งคณะทำงานขับเคลื่อนภาคประชาชนเข้ามาสนับสนุนให้เข้ามาแก้ปัญหายาเสพติดในชุมชนของตนเองและกำหนดกรอบแนวทางในการแก้ปัญหาไว้ 4 ประการ คือ 1. กำหนดจุดศูนย์ดุลของการแก้ปัญหาวางแผนการดำเนินงานและวัดผลในชุมชน 2. กำหนดให้ประชาชนหรือชุมชนวางแผนและแก้ไขโดยมีส่วนราชการมีส่วนร่วมและสนับสนุน 3. กำหนดงานสำคัญที่ต้องดำเนินการควบคู่กัน คืองานข่าวเพื่อเอ็กซเรย์และเฝ้าระวังชุมชน งานปราบปรามผู้ค้า งานบำบัดรักษาผู้เสพ งานสนับสนุนและส่งเสริมการประกอบอาชีพ และงานสนับสนุนและส่งเสริมการเล่นกีฬากำหนดผลลัพธ์ที่ต้องการคือภายในวันที่ 30 กันยายน 2567 ให้ชุมชนอาสาจะต้องไม่มีผู้ค้าและผู้เสพทั้งรายใหม่และรายเก่าอีกต่อไป
ซึ่งในปัจจุบันนะครับในโครงการนี้ก็มีอาสาแล้ว 30 ตำบล และคาดว่าจะมีเพิ่มขึ้นนะครับเมื่อได้รับรู้และเห็นผลการดำเนินงานของตำบลอาสาชุดแรกที่ชัดเจนขึ้น โดยตั้งเป้าไว้ว่าในปี 2567 มีอาสาตำบลอาสาใน 50 ตำบลนะครับนอกจากนี้ยังขอความร่วมมือประชาชนทุกคน หากพบเห็นผู้ใดที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดรวมไปถึงข้าราชการที่เกี่ยวข้องสามารถแจ้งมาได้ที่กระทรวงยุติธรรมครับ